ลอดช่องสิงคโปร์อัญชันใบเตย หอมหวานชื่นใจ สีของเส้นที่เห็นอยู่เนี่ยมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะ ไม่ใส่สีผสมอาหาร เริ่มต้นที่การทำน้ำเชื่อม นำน้ำตาลทรายมา ห้าร้อย กรัม ใส่น้ำสะอาดลงไป ห้าร้อย มิลลิลิตร สูตรนี้ก็คือสูตรเบสิกพื้นฐานของน้ำเชื่อมทั่วไปเลยนะคะ นั่นก็คือใช้น้ำตาลทรายและน้ำในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง นั่นเอง เติมใบเตยลงไปสัก ห้าถึงหก ใบ แล้วก็เปิดเตานะคะ ใช้ไฟกลางต้มจนกระทั่งเดือดและน้ำตาลทรายละลายหมด ในระหว่างที่ต้มนานๆค่อยแวะเวียนมาคนสักทีนึงนะคะ ไม่ต้องคนบ่อยมากนะ ระวังเดี๋ยวน้ำเชื่อมจะตกผลึก ป้าหนูก็คนบ่อยนะ มันไม่เห็นตกผลึกเลย มีน้องๆในเพจบางคนส่งมาบอกนะคะว่าตัวเองต้มน้ำเชื่อมแล้วเกิดการตกผลึกอะค่ะ ป้าก็เลยคิดว่ากันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่านะ มันไม่ถึงกับคนไม่ได้นะคะ คนได้อยู่แต่อย่าคนบ่อยมากเท่านั้นเองเมื่อน้ำเชื่อมเดือดดีแล้วปิดเตา แล้วป้าแนะนำนะคะว่าให้เอามะนาวมาสักเสี้ยวเล็กๆเสี้ยวหนึ่งแบบนี้ค่ะ บีบใส่ลงไปในน้ำเชื่อมนะ มะนาวจะช่วยลดการตกผลึกของน้ำเชื่อม เราใส่ไปแค่นิดเดียวนะคะ ตัวน้ำเชื่อมจะไม่เปรี้ยวขึ้นค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง คนนิดหน่อยให้พอเข้ากัน แล้วก็ตักใบเตยทิ้ง นำน้ำเชื่อมที่ได้เทใส่ชาม แล้วก็พักไว้ก่อน ตอนนี้มาทำตัวลอดช่องสิงคโปร์กันทำตัวสีฟ้าก่อนนะ นำแป้งมันมา สองร้อย กรัม แป้งมันในที่นี้ก็คือแป้งมันสำปะหลังนะคะ ทำหลุมตรงกลางไว้ แล้วก็พักไว้ก่อน นำน้ำมา หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร ใส่ดอกอัญชันแห้งลงไป ยี่สิบ ดอก หรือจนกระทั่งได้ความเข้มสีที่ต้องการนะคะ ถ้าไม่มีดอกแห้งใช้ดอกสดก็ได้ ถ้าไม่มีดอกอัญชันไม่ใช้เลยก็ได้นะคะ ใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดาได้เลย ต้มจนกระทั่งน้ำเดือดจัดๆแล้วก็ช้อนดอกอัญชันทิ้ง แต่ถ้าไม่อยากช้อนอัญชันทิ้ง ทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ เทน้ำอัญชันที่เดือดจัดๆผ่านกระชอนหรือตะแกรงลงไปในแป้งมัน คนผสมน้ำกับแป้งมันให้เข้ากัน ช่วงนี้อย่าเพิ่งใช้มือจับนะคะ ส่วนผสมค่อนข้างร้อนจัดเลยล่ะ จริงๆในส่วนของน้ำอัญชันหลังจากเดือดแล้วนะคะ อย่าเพิ่งปิดเตา ช้อนดอกอัญชันทิ้ง แล้วก็ค่อยเทลงไปในแป้งจะดีกว่าค่ะแล้วในระหว่างที่เทน้ำลงไปในแป้งเนี่ย ให้คนแป้งตลอดเวลาด้วยจะดีมาก เมื่อคนแป้งกับน้ำอัญชันไปสักพักลองใช้มือแตะดูนะคะ ถ้าส่วนผสมมันแบบไม่ร้อนจัดแล้ว อุ่นพอที่จะใช้มือลงไปนวดได้ ก็ใช้มือลงไปนวดนวดขยำขยำบี้บี้แป้งให้เข้ากันเลยจ้า ในระหว่างที่นวดถ้าแป้งแห้งเกินไปสามารถเติมน้ำร้อนเพิ่มลงไปได้ หรือถ้าเกิดว่าแป้งแฉะเกินไปสามารถเติมแป้งมันเพิ่มได้แป้งที่นวดได้ที่เขาจะดูเนียนๆหน่อยไม่แห้งและไม่แฉะเกินไป เมื่อลองจิ้มดูเขาจะมีความยืดหยุ่นพอสมควรเลยค่ะ ถ้าลองดึงดูนะเขาจะต้องสามารถยืดได้แบบนี้ ถ้าน้ำที่ใส่ลงไปในแป้งมันไม่ร้อนพอไม่เดือดจัดพอนะคะ ตัวแป้งจะไม่สามารถดึงยืดได้แบบนี้นะ เขาจะหักออกจากกัน ตัวแป้งที่ยังไม่ใช้งานให้ใช้แรปพลาสติกห่อไว้ตลอดเวลาแบบนี้นะคะ ห้ามตั้งทิ้งไว้เฉยๆนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแป้งแห้ง ถัดมามาทำตัวแป้งใบเตยกัน แป้งตัวนี้จะทำยากกว่าแป้งอัญชันนิดนึงนะ นำแป้งมันมา สองร้อย กรัม ทำหลุมตรงกลางไว้ นำน้ำมา หนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตร ใส่หม้อตั้งไฟต้มจนกระทั่งเดือด ถ้าใครยังมีดอกอัญชันเหลืออยู่ใส่ดอกอัญชันลงไปสัก สองถึงสาม ดอกนะคะ ตัวเส้นใบเตยของเราจะมีสีที่สวยขึ้น ต้มต้มต้มจนกระทั่งน้ำเดือด น้ำที่ต้มได้จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆจ้า ตอนนี้ตักดอกอัญชันทิ้ง นำน้ำใบเตย สามสิบมิลลิลิตร เทใส่ลงไปในหม้อนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วรีบปิดเตาทันที ถ้าต้มนานเกินไปตัวใบเตยมันจะตกตะกอนนะคะ นำน้ำใบเตยที่ต้มได้เทใส่ลงไปในแป้งมัน ถ้าเป็นไปได้แนะนำว่าให้คนแป้งตลอดเวลาในระหว่างที่เทน้ำ คนผสมแป้งกับน้ำใบเตยให้เข้ากัน คนๆไปสักพักนะคะ รอจนกระทั่งตัวแป้งอุ่นพอที่จะใช้มือนวดได้ ก็จัดการใช้มือลงไปนวดให้เป็นก้อนเลยจ้า แป้งที่นวดได้แห้งไปแฉะไปแก้วิธีเดียวกันกับตัวแป้งอัญชันได้เลยนะคะ ใครไม่อยากใช้น้ำอัญชัน ไม่อยากใช้น้ำใบเตย ใช้น้ำเปล่าต้มให้เดือดเทลงไปในแป้ง แล้วค่อยหยดสีผสมอาหารก็ได้นะจ๊ะ และนี่คือแป้งที่นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวแป้งจะต้องดึงแล้วยืดได้แบบนี้ แป้งที่นวดแล้วถ้ายังไม่ใช้งานให้ห่อแรปพลาสติกไว้ตลอดเวลา ในการนวดแป้งถ้าใครใช้น้ำที่ร้อนไม่พอแป้งหลังนวดแล้วเนี่ยเมื่อลองดึงดูเขาจะไม่ยืดค่ะ แต่มันจะหักแบบนี้ การรีดแป้งและการตัดแป้งโรยแป้งมันลงบนพื้นผิวที่เราจะใช้ทำงานนะคะ แบ่งแป้งมาคลึงให้เป็นท่อนยาวๆ จากนั้นรีดจนกระทั่งได้ความหนาที่ต้องการ ป้ารีดแป้งหนาประมาณนี้นะคะ ถ้าแป้งมันยาวตัดยากสามารถตัดแล้วมาวางทับกันได้ ถ้าจะนำแป้งมาวางทับกันแบบนี้แนะนำว่าให้โรยแป้งมันในระหว่างแป้งแต่ละแผ่นเพิ่มด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตัดแล้วแป้งจะติดกัน ตัดแป้งให้ได้ความหนาตามต้องการได้เลยค่ะ นำแป้งที่ตัดแล้วใส่จาน ถ้ายังไม่ใช้งานทันทีแนะนำว่าให้คลุมแป้งให้มิดชิดให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าถ้าตั้งทิ้งไว้นานๆเนี่ยตัวแป้งจะแห้งแข็ง แล้วทีนี้มันจะหักง่าย ตัวแป้งใบเตยก็รีดและตัดเช่นเดียวกับแป้งอัญชันเลยนะคะ ตัวแป้งถ้ายังไม่ใช้งานนะคะ ใส่ถุงรัดยางแบบนี้สามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้ ป้าทดลองเก็บไว้สองวันยังโอเคอยู่ เมื่อไหร่จะใช้งานค่อยนำออกมาแล้วก็ต้ม ถ้าใครต้มแป้งแล้วนะคะ แนะนำให้รีบกินให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่ายิ่งเก็บนานแป้งจะยิ่งแข็งขึ้น แล้วก็ไม่หนึบไม่อร่อยเหมือนเดิมนะคะ ไม่แนะนำให้นำแป้งที่ต้มเรียบร้อยแล้วเก็บแช่ตู้เย็นไว้กินวันหลังนะ เพราะว่าแป้งมันจะแข็งกระด้างขึ้นแล้วก็ไม่อร่อย ถัดมามาดูการต้มแป้งกัน นำน้ำใส่กระทะหรือหม้อตั้งไฟต้มจนกระทั่งเดือด ถ้าใครมีใบเตยใส่ใบเตยเพิ่มลงไปด้วยก็ได้ นำเส้นที่เราเตรียมไว้มาร่อนเอาแป้งมันส่วนเกินออก จากนั้นก็เทเส้นลงไปในน้ำเดือด คนคนคนนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งติดที่ก้นกระทะ ต้มจนกระทั่งตัวแป้งลอยขึ้นมา เมื่อแป้งลอยขึ้นมาแล้วต้มต่ออีกประมาณ สามถึงห้า นาที หรือจนกระทั่งเส้นสุกใส ตอนนี้เอาใบเตยออกได้เลยนะคะ เกะกะ เมื่อเส้นสุกดีแล้ว สังเกตดูนะคะ ตัวเส้นเนี่ยเขาจะดูใสๆขึ้น ก็ทำการตักเส้นขึ้นมา สะบัดสะบัดให้สะเด็ดน้ำ แล้วนำเส้นที่ได้แช่ลงไปในน้ำเย็น น้ำเย็นในที่นี้ของป้าคือน้ำที่อุณหภูมิห้องนะคะ ป้าไม่ได้ใช้น้ำที่ใส่น้ำแข็งนะ แช่แป้งทิ้งไว้สักพักให้พอหายร้อน พอหายร้อนแล้วก็ตักขึ้นค่ะ สะบัดสะบัดให้สะเด็ดน้ำ นำแป้งใส่ภาชนะที่ต้องการ เทน้ำเชื่อมที่เตรียมไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปลงไป เทให้หมดเลยทีเดียวก็ได้ หรือว่าจะเทแค่ให้พอท่วมเส้นก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเก็บน้ำเชื่อมส่วนที่เหลือไว้ ค่อยเติมตอนเสิร์ฟใส่แก้วก็ได้ เพราะว่าเผื่อมีบางคนชอบหวานมากหวานน้อยที่แตกต่างกันนะคะ จะได้มีน้ำเชื่อมเอาไว้ปรับความหวานเนาะ เทน้ำเชื่อมเสร็จแล้วพักไว้ก่อน โดยในระหว่างที่พักแนะนำว่าให้คอยแวะเวียนมาคนเป็นระยะระยะนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเส้นมันจะเกาะกันเป็นก้อน โอเค ตอนนี้มาทำในส่วนของน้ำกะทิกัน นำกะทิมา หนึ่งพัน มิลลิลิตร ใช้กะทิอบควันเทียนหรือกะทิธรรมดาก็ได้นะคะ ป้าเลือกใช้กะทิอบควันเทียนนะ ใส่น้ำลงไป สองร้อย มิลลิลิตร เกลือ หนึ่งช้อนชา แล้วถ้าใครมีใบเตยใส่ใบเตยลงไปด้วยก็ได้ เปิดเตาใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ต้มจนกระทั่งเริ่มเดือด เอาแค่พอเริ่มเดือด ไม่เอาเดือดจัด ไม่เอาเดือดพล่าน ในระหว่างที่ต้มให้คอยคนเป็นระยะระยะนะจ๊ะ นี่เมื่อเริ่มเดือดแบบนี้ปิดเตาทันที แล้วก็พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนใช้ อย่าลืมแวะเวียนมาคนเส้นกับน้ำเชื่อมเป็นระยะระยะนะ เทน้ำกะทิที่เตรียมไว้ลงไปในเส้นและน้ำเชื่อม ป้าเทพรวดเดียวหมดเลยนะคะสำหรับในส่วนของน้ำกะทิ คนผสมให้เข้ากัน แล้วถ้ายังไม่กินก็คอยแวะเวียนมาคนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นเกาะกันเป็นก้อน สำหรับการเสิร์ฟวันนี้ป้าจะใช้แก้วขนาด สิบหก ออนซ์ เทน้ำเชื่อมที่เหลืออยู่ใส่ลงไปในแก้วตามความหวานที่ต้องการ หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้อันนี้แล้วแต่นะ ตักน้ำกะทิใส่ลงไป ตามด้วยน้ำแข็ง ใส่เส้น คือลำดับการใส่อะค่ะ จะใส่เส้นก่อนน้ำแข็งก่อนกะทิก่อนน้ำเชื่อมก่อนยังไงก็ได้นะคะ ปรับเองได้เลยตามชอบ ถ้าใครมีขนุนวางโปะลงไปด้วยก็ได้ค่ะ บางคนเขาก็จะเอาขนุนใส่รวมไปกับน้ำเชื่อมนะ อันนี้แล้วแต่จ้า หนึ่งสูตรจะสามารถตักใส่แก้ว สิบหก ออนซ์ที่มีน้ำแข็งอยู่ได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง แก้ว อาจจะได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ละคนตักได้ไม่เท่ากันแน่นอน ขึ้นกับปริมาณน้ำแข็งในแก้ว ขึ้นกับน้ำหนักมือในการตัก ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบเส้นอัญชันจะอยู่ที่ สิบสี่ บาทต่อสูตร ส่วนเส้นใบเตยจะอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อสูตร ต้นทุนวัตถุดิบน้ำเชื่อม หนึ่ง สูตร ยี่สิบ บาทห้าสิบ สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบน้ำกะทิ หนึ่ง สูตร เจ็ดสิบสี่ บาท เอาต้นทุนค่าเส้น น้ำเชื่อม และน้ำกะทิมารวมกันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อสูตร หนึ่งสูตรถ้าตักใส่ได้ สิบ แก้ว สำหรับแก้วขนาด สิบหก ออนซ์ที่มีน้ำแข็งอยู่นะคะ ต้นทุนวัตถุดิบในส่วนของเส้น น้ำเชื่อม และน้ำกะทิต่อแก้วจะอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทเก้าสิบแปด สตางค์ ถ้าตักใส่แก้วขนาด สิบหก ออนซ์ ต้นทุนวัตถุดิบต่อแก้ว รวมค่าน้ำแข็ง รวมค่าแก้ว รวมค่าขนุนแล้วต้นทุนวัตถุดิบจะอยู่ที่ สิบแปด บาทสี่สิบแปด สตางค์ต่อแก้ว สุดท้ายเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า